สวัสดีค่ะ วันนี้โค้ชลินจะมาสอนการติดตั้งแอป Swift Keyboard กันนะคะ เราจะไปที่ Play Store ค่ะ พิมพ์คำว่า Swift Keyboard นะคะ SWIFTKEY นะคะ ขึ้นมามันก็จะเด้งขึ้นมาเลย เรากดเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันจะมีคำว่า Microsoft Swift Keyboard กดคำว่าติดตั้งเลยค่ะ พอติดตั้งเสร็จแล้วเรากดคำว่าเปิดนะคะ พอกดคำว่าเปิดจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยนะคะ จะมี 3 ขั้นตอนที่เราจะต้องทำให้จบกระบวนการนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเปิดใช้งาน Swift Key แตะไปที่แถบสีน้ำเงินข้อที่ 1 เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเลือกคีย์บอร์ด Microsoft Swift นะคะ กดเปิดให้มันเป็นแถบสีน้ำเงินนะคะ พอกดเปิดแล้วมันจะมีข้อความเด้งขึ้นมาให้เราอ่านนะคะ กดตกลงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาเลือกข้อที่ 2 นะคะ เลือก Swift Key นะคะ แตะเข้าไปตรงแถบสีน้ำเงินข้อที่ 2 ได้เลยจ้ะ พอมาถึงขั้นตอนนี้มันจะให้เราเลือกคีย์บอร์ดนะคะ เราต้องเลือกคีย์บอร์ดของ Microsoft Swift Keyboard อันที่ 2 นะคะ กดเข้าไปค่ะ เสร็จแล้วมาขั้นตอนที่ 3 ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายทำให้เสร็จแตะเข้าไปตรงแถบสีน้ำเงินข้อที่ 3 ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วจะให้เราเลือกนะคะ ให้เราเลือกลงชื่อเข้าใช้ด้วย Google นะคะ กดเข้าไปค่ะ รอให้เครื่องเขา ลิงก์กับ Google นะคะ เขาจะถามหรืออีเมลหรือ Gmail เราที่เราผูกไว้นะคะ กดไปที่ Gmail โค้ชลินสอนออนไลน์ได้เลยค่ะ เครื่องก็จะทำการลิงก์ไปที่ Google นะคะ ที่เราสมัครไว้ ลงชื่อเข้าใช้สำเร็จแล้วกดตกลงค่ะ เขาจะถามว่าคุณยินยอมที่จะแบ่งปันหรือไม่ เหมือนเป็นการขออนุญาตแอปนะคะ เรากดคำว่าใช่ค่ะ เสร็จแล้ว การติดตั้งสำเร็จแล้วกดตกลงค่ะ แค่นี้เราก็สามารถติดตั้งแอป Swift Keyboard สำเร็จแล้วเราจะไปดูนะคะ วิธีการ ดูว่าแอปติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปที่แอป Line กันนะคะ ไปที่แอป Line ค่ะ ไปเลือกหากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งสักกลุ่มหนึ่งนะคะ เพื่อดูว่า แอป Swift Keyboard เราขึ้นมาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะคะ สมมุติว่าลินจะเข้าไปตรงนี้เนาะ กดเข้าไป ตรงแป้นพิมพ์นะคะ จะเด้งขึ้นมาให้กดตัวสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ มันจะมีข้อความบอกแล้วว่าเคล็ดลับนะคะ ข้อความที่คุณคัดลอกจะปรากฏตรงนี้โดยอัตโนมัติ เวลาเราคัดลอกจากที่อื่นมา ข้อความจะมาขึ้นเด้งที่ตรงนี้นะคะ อันที่ 2 เคล็ดลับที่ 2 ก็คือปักหมุดข้อความสั้นๆ ที่คัดลอกไว้เพื่อไม่ให้หายไปเมื่อครบ 1 ชั่วโมง ถ้าเราไม่ปักหมุดข้อความนั้นจะหายไปภายใน 1 ชั่วโมงนะคะ เคล็ดลับข้อที่ 3 ก็คือเลื่อนสิ่งที่อยู่ในคลิปบอร์ดเพื่อลบคลิปนั้น ปัดคลิปไปทางซ้ายหรือปัดไปทางขวา คลิปนั้นก็จะหายไปนะคะ เป็นการลบคลิปนะคะ ถ้าเราไม่ได้ปักหมุดไว้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือการติดตั้งแอป Swift Keyboard พร้อมใช้งานเรียบร้อยแล้วนะคะ EP หน้าจะมาแนะนำวิธีการใช้นะคะ วิธีการปักหมุดให้ทุกคนได้ทราบกันนะคะ EP นี้ขอจบการแบ่งปันเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า